มิสเตอร์นิมบัสเป็นตัวละครที่ปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ Rick and Morty ซีซั่นที่ 5 ในชื่อตอน Mort Dinner Rick and Dre เขาคือศัตรูตัวฉกาจของริกและเป็นราชาแห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นตัวละครล้อเลียนอควาแมนของฝั่ง DC และเนมอร์ของฝั่งมาเวลโดยสิ่งที่เรารู้กับมิสเตอร์นิมบัสก็คือเขาเป็นศัตรูเก่าแก่ของริก ริกและนิมบัสมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนาน โดยในตอนแรกที่เขาปรากฏตัว ริกดูเหมือนจะอับอายและไม่อยากยอมรับว่านิมบัสเป็นศัตรูของเขา ส่วนในเรื่องของพลัง นิมบัสมีอำนาจสมบูรณ์เหนือน่านน้ำทั้งปวงในโลก และยังมีอำนาจควบคุมตำรวจได้อีกด้วย ส่วนความเกี่ยวข้องกับอดีตของริก นิมบัสเคยเอ่ยถึงไดแอน ซึ่งเป็นภรรยาของริกผู้ล่วงลับไปแล้ว และเกือบจะเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังที่มาที่ไปของริก แต่ถูกริกขัดจังหวะเสียก่อนทำให้ประวัติของเขายังคงเป็นปริศนาอยู่มาก ในด้านของบุคลิก นิมบัสมีบุคลิกที่ค่อนข้างลามก และชอบเต้นท่าทางยั่วยวน มักจะอ้างตัวเองถึงในฐานะราชาแห่งท้องทะเลอยู่เสมอ ส่วนอีกเรื่องก็คือพลังจากเปลือกหอยวิเศษ โดยนิมบัสสามารถใช้เปลือกหอยวิเศษในการเพิ่มพลังของเขาได้ โดยมิสเตอร์นิมบัสในซีซั่นล่าสุดอย่างซีซั่นที่ 8 ไม่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมา แต่คาดว่าในซีซั่นถัดๆไปมีโอกาสที่มิสเตอร์นิมบัสของเราจะกลับมาอีกครั้ง สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอวยหนังด้วยนะ ขอบคุณครับ